สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ชัยชนะครั้งที่แปด ตอนที่หนึ่งชนะพกาพรหม พระชินสีห์ ผู้เป็นจอมมุนี ได้ชนะพกาพรหม ผู้มีฤทธิ์ สำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณอันบริสุทธิ์ มีอสรพิษ คือทิฏฐิ ที่ตนถือผิดรัดตรึงไว้ ด้วย เทศนญาณวิธี ด้วยเดชแห่ง พระพุทธชัยมงคลนั้น ขอ ชัยมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่าน นักสร้างบารมี ต้องมีใจ จดจ่ออยู่กับการสร้างบารมี ไม่ใช่ ส่งใจไปในเรื่องอื่นที่ไม่เป็นสาระ อันเป็นเหตุ ให้อาสวะกิเลสเข้ามาอยู่ในใจ ต้องคิดตลอดเวลาว่าทำอย่างไร บารมีของเรา จะเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ดวงบุญในตัวเราจะขยายใหญ่ขึ้น ทำอย่างไรใจของเรา จึงจะหยุดนิ่งได้ หยุดนิ่งสนิทจนสามารถเข้าถึง พระรัตนตรัยภายในได้ ตลอดทั้งวัน ต้องคิดเพื่อการเพิ่มเติมบุญบารมี ให้กับตนเอง พร้อมกับทำความบริสุทธิ์หยุดใจให้ละเอียดไว้เสมอ ส่วนการทำมาหากินเป็นเรื่องรอง ภารกิจกับจิตใจต้องไปด้วยกัน จึงจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม ในบทชัยมงคลคาถาที่แปด พระโบราณอาจารย์ได้รจนาไว้ว่า พระชินสีห์ ผู้เป็นจอมมุนี ได้ชัยชนะพกาพรหมผู้มีฤทธิ์สำคัญตนว่า เป็นผู้รุ่งเรือง ด้วยคุณอันประสงค์บริสุทธิ์ มีอสรพิษคือทิฏฐิที่ตนถือผิดรัดตรึงไว้ ด้วยเทศนาญาณวิธี ด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น ขอชัยมงคลทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ท่าน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีชัยต่อ พกาพรหม ผู้มีความยึดมั่นตนว่า เป็นผู้มีอายุยืนยาวที่สุด สถานที่พรหมนี้เที่ยงแท้ที่สุด แต่หารู้ไม่ว่ายังถูกพญามารบังคับบัญชาได้ เรื่องนี้ พระพุทธองค์ทรงเล่าให้ภิกษุสงฆ์ ที่พระมหาวิหารเชตวันฟังว่า เมื่อครั้งที่ทรงดูวาระจิตของมหา ปกาพรหม ที่เสวยสุขอันเกิดจากผลสมาบัติ เป็นเวลายาวนานนั้น มีความเห็นอย่างไรบ้าง ทรงรู้ว่าปกาพรหม เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิดว่า พรหมโลกเป็นที่เที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่มีการจุติ ไม่มีการเกิด เป็นที่พ้นไปจากทุกข์ คือคิดว่าพรหมโลกหลุดพ้นจากสังสารวัฏแล้ว เมื่อพระพุทธองค์ล่วงรู้ความคิดของพระกาพรหม จึงไปปรากฏกายที่พรหมโลกทันที เสมือนบุรุษที่มีกำลังเหยียดแขนและคู่แขน ในเวลาอันสั้น ก็ถึงพรหมโลกแล้ว พระกาพรหมเห็น พระผู้มีพระเจ้า เสด็จมาแต่ไกล ก็ทูลท่านผู้นิรทุกข์ นานทีเดียว หนอที่ท่าน ไม่ได้มาในที่นี้ ท่านเป็นผู้นิรทุกข์ พรหมสถานที่นี้เที่ยงแท้ มั่นคงยั่งยืน ไม่เกิดไม่ตาย เป็นที่ออกจากทุกข์ สุขยิ่งกว่าพรหมสถาน ย่อมไม่มี พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพกาพรหม ท่านถูกอวิชชา คือความมืดครอบงำแล้วหนอ เพราะท่าน กล่าวสิ่ง ที่ไม่เที่ยงว่าเที่ยง แท้ที่จริงผู้ที่เกิดในพรหมโลก ยังมีเกิดแก่เจ็บตายไม่เที่ยง แต่ไฉนท่านจึงกล่าวว่าเที่ยง ขณะนั้นมารผู้มีใจบาป ได้เข้าไปสิงพรหม ปาริสัชชาผู้หนึ่ง ทำให้ตกอยู่อำนาจพรหมท่านนั้น จึงกล่าวกับพระผู้มีพระเจ้าว่า ดูก่อนสมณะ ขอพระองค์อย่าได้เบียดเบียนรุกรานพกาพรหมนี้เลย พกาพรหมนี้ เป็นท้าวมหาพรหมผู้เป็นใหญ่ อันคณะพรหมทั้งหมดไม่อาจฝ่าฝืนได้ เป็นผู้ยังสรรพสัตว์ ให้เป็นไปในอำนาจ เป็นผู้สร้างโลก เนรมิตโลกเป็นผู้ปรุงแต่งสัตว์ เป็นผู้ใช้อำนาจเป็นบิดาของสรรพสัตว์ที่เกิดขึ้นแล้ว และกำลังจะเกิดดูก่อนผู้เจริญ สมณพราหมณ์ก่อนๆ เป็นผู้ติเตียนดินน้ำลมไฟ เป็นผู้ติเตียนเทวดา ติเตียนพรหมว่าไม่เที่ยง เมื่อแตกกายทำลายขันธ์ไปแล้ว ต้องไปเกิดในอบายกันมากมาย ส่วนสมณพราหมณ์ผู้สรรเสริญ ดินน้ำลมไฟ สรรเสริญเทวดาพรหม เมื่อตายไปแล้ว จะเข้าถึงพรหมโลก เพราะฉะนั้น ท่านจงทำตามคำของพกาพรหม อย่าได้ ฝ่าฝืนอำนาจเลย เป็นเรื่องแปลก ที่มารตนนี้ มีความเพียรพยายามมาก พยายามกีดขวางพระพุทธองค์ มาโดยตลอด ตั้งแต่ครั้งพระองค์เสด็จออกผนวช ก็ถูกพญามารตนนี้เอาสมบัติจักรพรรดิมาล่อ แต่เมื่อไม่สามารถเปลี่ยนพระทัยของพระองค์ได้ ก็คอยหาทางกลั่นแกล้ง หาทางขัดขวาง เส้นทางการสร้างบารมีเรื่อยมา หรือแม้นพระพุทธองค์ จะได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว ก็ยังตามมารังควานตลอด ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พญามารได้เฝ้าติดตาม ว่า วันนี้พระสมณะโคดม จะได้โปรดใครเราจะต้องเข้าไปขัดขวาง เมื่อพญามารรู้ว่าพระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ที่เมือง อุทกถะ ป่าสุภคะ ก็สำรวจดูว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใด ครั้นรู้ว่ากำลังจะไปโปรดพรหมโลก ก็คิดว่าพระสมณะโคดม กำลังไปพรหมโลกเพื่อกลับใจของพกาพรหม เราจะไม่ยอมให้พกาพรหมไปสู่อำนาจ ของพระพุทธเจ้า และจะให้พวกพรหมทั้งหมด ตกอยู่ในอำนาจของเรา ไม่ให้พรหมก้าวล่วงพ้นวิสัยของพญามาร จึงปฏิหาร ติดกายตามพระศาสดาไป แล้วมายืนกำบังตัวในระหว่างหมู่พรหม เมื่อมารู้ว่าพระบรมศาสดา กำลัง พาเหล่าพรหม ไปสู่เส้นทางนิพพาน จึงทำตนเป็นผู้ค้ำชูพรหม ด้วยการเข้าสิงพรหม ปริสัชชา พระผู้มีพระเจ้าทรงรู้ว่า เสียงที่กล่าวออกมานั้นไม่ใช่เสียงของพรหม แต่เป็นเพราะพรหมถูกมารเข้าสิง แล้วยังบังอาจมาโกหกพระองค์ ผู้ซึ่งไม่มีใครสามารถทำให้หลงไหล หรือคล้อยตามได้ จึงบรรลือสีหนาทว่า แน่มาร เราเท่านั้น ในพรหมโลกนี้ที่รู้จักท่าน เหล่าพรหม และบริษัทพรหม อยู่ในอำนาจของท่าน ท่านคิดว่า แม้นเรา ก็ตกอยู่ในอำนาจของท่านหรือ แต่เรา ไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่านหรอก พกาพรหมกล่าวถึงความเป็นใหญ่ของตน อวดอ้างอิทธิฤทธิ์ของตนว่า ไม่มีใคร ยิ่งใหญ่เทียบเท่าตน พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่า เรารู้แล้วว่าท่านเป็นผู้มีอานุภาพมาก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมโคจรส่องแสงให้สว่างอยู่เท่าใด อำนาจของท่าน เป็นไปในปัญจักรวาลเท่านั้น ท่าน ย่อมรู้จักสัตว์ ที่เลวและประณีต รู้จักสัตว์ที่มีราคะ และไม่มีราคะ รู้จักจักรวาลนี้ และจักรวาลอื่น รู้จักการมาและการไป ของสัตว์ทั้งหลาย ดูก่อนพกาพรหม เราย่อม รู้ความสำเร็จและอานุภาพของท่าน แต่ท่าน ไม่รู้จักเห็นกายสามอย่าง ส่วนเราตถาคตทั้งรู้ทั้งเห็นกายสามอย่าง คือ กาย อาภัสสระ กายสุภกิณหะ และกายเวหัปผลา เราเป็นผู้รู้สูงกว่าท่าน ดูก่อนพกาพรหม กายหมู่สัตว์ชื่อ อัตตปัสสะมีอยู่กาย สุภกิณหะ และเวหัปผลามีอยู่ ท่านเคลื่อนแล้วจากไหนมาอุบัติในที่นี้ ท่านมีสติหลงลืมเพราะความเป็นอยู่อาศัยมานาน เพราะเหตุนั้น ท่านจึงไม่รู้ไม่เห็นกายนั้น ส่วนเรารู้เห็นกายนั้น ดูก่อนพรหม เราเป็น ผู้อันท่านเปรียบไม่ได้ แม้นส่วนเสี้ยวหนึ่ง แล้วเราจะเป็นผู้ต่ำกว่าท่านได้อย่างไร ที่แท้เรานี่แหละเป็นผู้สูงยิ่งกว่าท่าน เรารู้จักดินน้ำลมไฟ รู้จักสรรพสัตว์เทวดาพรหม อรูปพรหมทุกชนิด เรารู้จักสิ่งนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา รู้จักนิพพาน อันสัตว์ไปถึงได้ยาก โดยความที่สิ่งทั้งปวงเป็นอมตะ เราไม่ได้มีความยึดถือ ในสิ่งทั้งปวง ไม่ได้มีความยึดถือแล้วว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของเรา เนื่องจากในอดีตตั้งแต่พระพุทธเจ้า ยังไม่ได้มาตรัสรู้นั้น พระกาพรหมได้บวชเป็นฤาษี เจริญกสิณจนได้ฌาน อยู่ในป่าเป็นเวลายาวนาน แล้วได้ไปเกิดใน เวหัปผลาพรหม อันเป็น จตุติยฌานภูมิ มีอายุห้าร้อยกัป แล้วถอยลงมาเกิดใน สุภกิณหาพรหมภูมิ ด้วยอำนาจ จินตติยฌาน เมื่อเสวยสุขในพรหมโลกแต่นั้นแล้ว ย่อมมาได้ถอย ต่อมาได้ถอยลงมาเกิด ในอภัสราพรหม ด้วยอำนาจของทุติยฌาน เสวยสุขในพรหมชั้นนั้น จนหมดอายุขัย แล้วถอยลงมาเกิดเป็นท้าวมหาพรหม ในปฐมฌานภูมิ นั่นหมายถึงว่า พรหมได้เลื่อนจากฌานที่สูงที่สุด จนตั้งแต่ จตุตฌาน ลงมาจนถึงปฐมฌาน ซึ่งมีอายุเพียงหนึ่งกัป ตอนที่ท่านตอนที่เกิดใหม่ๆนั้น ยังระลึกถึงกรรมในชาติก่อนๆได้ว่า เคยได้ฌานอะไร ไปเกิดที่ไหน ต่อมานั้น จากเสวยสุข อันเกิดจากอารมณ์ของฌานสมาบัติเป็นเวลายาวนาน ทำให้หลงอยู่ในฌานสุข เกิด สันตติ ทิฏฐิว่าโลกพรหมโลกเป็นของเที่ยง ยั่งยืน ภพที่ออกจากทุกข์นอกจากพรหมโลกนี้ไม่มีอีกแล้ว เข้าใจว่าพรหมโลกนี่แหละ ประเสริฐสุด จะเห็นว่าแม้กระทั่งพรหมที่ชาวโลกเข้าใจกันว่า เป็นผู้สร้างโลกยังหลงตัวเอง และเข้าใจผิดไปได้ถึงเพียงนั้น ความเข้าใจผิดเป็นอันตรายใหญ่หลวง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงต้องทรงแก้ความเห็นผิดนั้น ส่วนพระพุทธองค์จะทรงแก้ไข พกาพรหมด้วยวิธีการอย่างไรนั้น ต้องติดตามกันในตอนต่อไปว่า พกาพรหมจะยอมเข้าใจ ไปตามความเป็นจริงไหม และยอมกลับใจ เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วหันมานับถือพระรัตนตรัยหรือไม่ ขอให้พวกเรา อย่าลืมการปฏิบัติธรรม หมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง เราจะได้รู้จักความเป็นจริงของพรหม จะได้ไม่หลงผิดหลงทาง แต่จะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตลอดไป ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ